สวัสดีครับผม กราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ เบิร์ดสุภูสุคนนะครับ มื้อนี้มาพบกับผมคือเก่านะครับในช่องแทรกเตอร์โอ๊ต แล้วก็ฝากพี่น้อง ติดตามเพจนำแหน่เด้อครับ แทรกเตอร์โอ๊ต Official นะครับ มาเบิ่งงาน หน้างานตีดินนะครับ หน้าหน้าดินท่าม อยู่นี่ก็สิบสองไร่นะครับ เอ็ม หกสอง นะครับ เอส ยู เอช ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับเฮ็ดคลิปต่อๆไป เบิ่งยากครับพี่น้อง หน้าดินท่ามไปได้ตั้งแต่เกียร์หนึ่ง หม้องที่ปั่นแล้วมา นี่ก็แห้งอยู่ครับ และหม้องที่เว้นไว้ว่างไว้นั่นล่ะ รถแมคโครเพิ่นมาจกเพิ่นมาขวดหน้าดินออกนะครับโลมมันก็โลมแต่เก่าอยู่แล้วล่ะ เจ้าของนาเพิ่นว่าสิเฮ็ดแต่ก่อนหมู่เอาไปมาก็ได้เฮ็ดสุดท้ายหมู่ ล้อมข้างนั้น เขียวเบิดแล้วครับ มาลุ้นมาชมเบิ่ง สิติดบ่ ก็เป็นเกือบๆเจ้าสุดท้ายนะครับงานก็บ่ค่อยเร่งดอก โสติดเอา <laughs> หน้าขี้ดินท่ามครับ มาลุ้นมาชมพร้อมกัน เอ็ม หกสอง สิรอดบ่มื้อนี้ อืม ดินเหนียวครับ ไปได้แต่ให้หนึ่งครับ เลย ไปลูกไป รอดบ่เนาะ ต้องได้หมุนปั่นขี้ดินออกก่อน มันเป็นขี้ดินเหนียวครับมันก็ติดแขวอันปั่น หน้าของไอ้แทรกเตอร์บอลนะครับ ที่ไปขับรถนำผมนั่นแหละ ที่ผมถ่ายคลิปลงอยู่เรื่อยๆนั่นแหละ หน้าพวกรถพวกไปนำรถนั่นสุดท้ายหมู่ตลอด <laughs> น่าจะของให้ปั่นเอาเอาเองนะครับ อู้แดดคักพี่น้อง เอาสิรอดบ่ ขนาดให้หนึ่งนะนี่ ก็ยังบืนจนว่ารถ น้ำมันผมเติมพันหนึ่งมื้อเช้า เหลืออยู่จักขีดบุเหลืออยู่ขีดกว่าๆน่ะมั้งแล้วบ่บุนี่ เหลืออยู่หนึ่งสอง สามงานกับงานปั่นอยู่เดี๋ยวนี้นะครับ ฟังเสียงรถบืน เอา เอาไป เอาเบิ่ง หน้าเจ้าของนี่มันคักแฮงบ่ เอา เฮ็ดยากนะครับพี่น้องปีนี้ น้ำมันมื้อละสองพันเนาะ ผมก็บ่อยากเชื่อคือกันล่ะครับ <laughs> บัดตอนซื้อแล้วจั่งค่อยเชื่อ ลิตรละสามสิบสองบาทเก้าสิบแปดสตางค์นะครับ หน้าดินท่ามก็ต้องทำใจแหน่ เออ คันแม่นถอดใบดันออกนะครับ แล้วก็ปั่น มันก็ไปได้ง่ายอยู่ครับ แต่ว่ารถมันหักเบานะครับ มันก็หนัก รถมันอยากหนักอยู่ทางหลังโพดนะครับ ก็เลยต้อง ใส่ติดมานำนะครับ บ่แม่นว่าอันนี้เด้อ คักเติบ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับก็สิฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ